กินนั้นแต่ไม่หิวก็ต่อแล้วแต่
ป้าคำ ตอนที่เจาะอะ ป้าคำร้องไห้ไหม
ได้
ร้อง
ร้องไห้ยังไงไหนลองร้องให้ดูดิ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่กินอะไรยัง
น้ำตาไหลไหม
ไหล
ไหลเยอะไหม
เยอะครับ
นี่ก็น้ำตาไหลอยู่เนี่ย มันเศร้าเหรอ มันเศร้าเหรอ มันรู้สึกยังไง มันเจ็บไหมอะ
มันเจ็บครับ
เพราะอะไรอะฟ้าคำถึงต้องโดน เจาะให้ยา เพราะอะไร
เพราะน้ำเกลือ
ไม่ใช่ เพราะว่าฟ้าคำป่วยใช่ไหม
เพราะว่าฟักคำป่วย
ก็เลยต้องให้น้ำอะไร
น้ำเกลือ
อืม น้ำเกลืออร่อยไหม
อร่อย
เอ้ย รู้รสชาติน้ำเกลือด้วยเหรอ
ไม่อร่อย
เออ
แล้วคุณย่ากินอะไรไปแล้วเหรอ